เฮ้ย
ปุ่น
แล้วเพิ่นกินก่อน
โอ้ โอ้คือเป็นตาหักแพงกันแท้ โอเคครับผมพบกับผม Cham Chanel นะครับผมมื่อนี้ก็มาถอนมาได้นะครับ มาถอนครับ พ่อ
นายคือแดงแท้ โอ้
พ่อพ่อซึมๆจังหน่อยก็
โอ้ยเป็นงานนิวมาอีดีนี่คือเลยเดี๋ยวนี้
อยากกิน พ่ออยากกินตำบักฮุงเมียก็ตำให้ครับนี่
สุดยอด
ว่าสิกินตำบักฮุง บ่สวงแห้ง
นี่หกกุ้ง
ถือไอ้ายม่อม โอ้ยไอ้ายก็อยากกิน พ่อก็อยากกินเออพ่อพ่อซึนๆพ่อสวงๆโอเคครับผมก็มีตำบักฮุง
เออ เออ
ตำปูเออตำยังก็ตำกุ้ง
เออ
กุ้งตัวง่ายนะเราก็มีผัก
คุณ
ผักสวนหนึง
ผักนี่เด็ดมาจากบ้านไอ้ยักษ์เลยนี่
มาเป็นสวน
สุดยอด นี่ มีบักแตงมีพริกมีบักนาว ครบสุดครับผม อันนี้เขาขึ้นผักยังก็
ผักขาผักหอมมัน
ผักขานะครับผมผักขาเมื่อนี้ก็มี มีหมากนะครับผมมีหมากแล้วก็ไอ้ยักษ์ถ่ายอยู่ทั้งนอกนะครับ ก็มีพี่เตาเป็นตากล้องให้นะครับผม โอเคเข้าไปชมตอนกินกับไอ้ยักษ์กันเลยครับผมไป
เอากินบัตรแค่ไหน
โอเคครับผมตอนนี้ก็
อหย่างนี่
ตำบักหุ่ง
มาเอาบ้าเลย
ตำกุ้งสด
กินได้บ่ล่ะ
กินได้ตัวซิมได้
ใส่มึงใส่ตีนเฮ็ดบ่
เมียตำให้
ถ้าบ่ใส่ตีนเฮ็ดบ่กินหรอก
เมียเอาตีนตำหรือเอามือตำ
เอามือตำ
เอามือตำบ่กินก็ตีนเฮ็ดเด้
เอาตีนไปโคลีโคลีนั่นแหละ
เออเอา
เอามือตำแต่เอาตีนตัด
โอเคแจ๋ว
สุดยอด
มาดวะ
กุ้งวะกุ้งวะ
ตำบัก กุ้งขอกุ้งก่อนเด้อ
อย่ามาใกล้
กินจังไดวะ ไอ้คือกินกุ้งบ่เป็นวะ
โอ้ ไอ้แพ้กุ้งมันติ
แม่น
ตาย
บ่เป็นหยังส่งโรงพยาบาลท่านบ่เนี่ย
เตรียมดีแม็กไว้ด้วยด้วย พี่เตาเตรียมดีแม็ก
ๆก็เอาใส่มือรถว่ามันเป็นบดเป็นบด
เมาเหรอเด้
ช่วงบ่
โควิดไหม
โควิดมันต้องใส่ซ้อน
แมน
อืม
จับปะ
ครับ
สุดยอดเลยแม่ผมตำผักขา
พักยังนี่ ผักขา เลยกามลงมาเป็นผักเต็ม อืม
จับอยู่
แต่ดูแต่ว่าพริกเนี่ยจับไม่อย่างเดี๋ยวบ่มีคนกินเนี่ยเผ็ด
บอตักไม่หรอกมากมากมากกินเผ็ด
อืม
มาก
ลูกโดดไม่ให้
อ๋อ
มาก
เพิ่ม
มากกินเผ็ดไหม บ่ได้ได้นี่
เพิ่มอันนี้ดีกว่า
ลอยหน้า
สตอเล่าสตออีสาน
ผักกระเฉด
แม่อยากกินน้ำลายเลยให้
กินน้ำเลยบ่นี่
บ่ได้แล้ว ไม่กินแล้ว
ลองมาดู
เขากินเฉพาะซุปเปอร์
จานมางามมันสิมเป็นได
น้ำค่ะ
อืม
นี่พี่น้อง อ้าว
อืมลูกบัวเลยนะ
อืม
ย้อนอ้ายละพากินวิสกี้ดองก่อนนะ มาถ่ายคลิปปะเนี่ย
เบื้องหน้าตาพี่น้อง ปกติบ่เมา
หน้าผมก็บ่เมาปานใด ไปลอยท่าแป้งมาเลยเด้นี่ถ้าว่าท่าแป้งแดงก็นี่
เผ็ด
น้ำบ่มีน้ำบ่มี
ลูกโดด
ไอ้รักไหนอ่ะ
นี่
โอ้
พี่มันต้องคำโอโอ
อืม
อืม ถ้ากินซ่าก็ต้องขออภัยนั่นด้วยครับเพราะว่าเมา
ขอน้ำแน่
น้ำใช้
บอ
ซื้อแล้วซื้อซื้อแล้วซื้อแล้ว
อืม เมียกินมาจัดให้ อืมมามาอยู่ข้างขวาเนี่ยมาข้างข้างขวาเนี่ย
แซ่บอยู่เด้
เดี๋ยวขวาเฮ็ดให้
ได้อยู่เด้ โอ้
อ้า
หน้าตาทุเรศพ่อยังเฮ็ดสันดานทุเรศอีกครับพี่น้องครับโอ้ย บักปีเตอร์มาครับพี่น้อง
เอาหางมันแม่ออก ส่วงบ่บัดใช่ไหม
บ่สวงคือเขา
บ่เอามะเขือเทศเอาตอนเอาตอน
ต้อง ตอนนอนเรากินหอยอีกเทียนึงมันยังกินนอนหลับ
โอ้ย
จากเมาเป็นเพชรแล้ววันนี้กุ้งตัวใหญ่ให้
ไออยากช่วงบ่ไอกินลูกโดด
อ๋อ อืม
อืม
พี่น้องเนี่ย
เป็นไง
บ่แสบ
อืมเดี๋ยววานน่ะ
แสบอยู่ ยอด
แจมผักแจมผัก
อืม
เปิดร้านได้อยู่ได้เนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่เปิดร้านขายดีได้บอกเลย
แซ่บอยู่
โคกนี่เขาขายของสามร้อยละอีเดียไผบ่ซื้อก็สร้างมันจะแดกก็แดกบ่แดกก็บ่ต้องแดก เนี่ยก็คือคอนเซ็ปต์เวลาถ่ายเปิดร้าน
ลูกโดดมันน่ะ เออ
หืม
อ่อนแอก็แพ้ไป
หืม
เป็นไง
หน้าตาก็บ่รอเสือกแดกเป็นตัวอย่างอีกนะฮะ
อืมบ่เผ็ดปานใดดอก
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
เหงื่อแตกเต็มเลย
เบิ่งเนี่ย อืม
ตาย
ต้นตา
หรือว่าเนี่ย
เอ็มโคตรแดง
ไม่เอาปะ
มันก็มีแต่คนหน้าแดงๆเลยล่ะ
ตายสวงบ่ปะนี่จือไป
ตวงคัก
จือไป
ตวงว่า
โอ้ กุ้งค่ะตัวใหญ่
ปากเหม็นเด้อไปแปรงแคลดีๆเด้อมาแรกใหม่นอนน้ำเด้สตอสตออีสานเนี่ย หรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าอย่างวะเอ่อ ผักเกษตร บ้านเฮาเอิ้นผักเกษตร
ปีเตอร์มาไปแล้ว
ให้มึงเลยเอิ้นมาอย่าง
เฮ็ดอ๋อโอ้กระจอกโพด
ให้มึงเลยเอิ้นมาอย่าง
ไปแท่มึงเลย
บักแตงอยู่ไหนบักแตง
ผักเกษตร
เนี่ย
พี่อยู่ใต้โต๊ะพี่
ให้มึงเลยเอิ้นมาอย่างผักเกษตรปะ
แต่ตัวเพียมาก
นี่อย่างโอ้บ่ไหวบ่ไหว
เนี่ยเนี่ยเม็ดอะไรเนี่ย
บ้านผมเรียนหากเกษตรด้วยกัน
เออเนี่ย
ที่ไหน
สตอ มึงเด้อ เนี่ย
ปุ่น
แล้วเพิ่นกินก่อน
โอ้ โอ้คือเป็นตาหักแพงกันแท้ ย่างมันก็สิตีกันอยู่เนาะ
ไอ้ตีตลอดทุกมือเนี่ย
สุดยอด
บอกว่าฟังอะไรก็ตีแม่งทุกมือ
อืม
มาหักกัน มันต้องยำแล้วก็กิน
นี่นี่นี่
ต้องลองจ้ะ
บอ อย่าหาเห็ด
ยำเขาให้กินเราแค่ยำเราคืออะไร
เออแต่กี่มันเข่าไม่ป่ามัน ช่วงแรกๆช่วงโปรโมชั่น
เดี๋ยวว่ายำเขาให้กันเอาไว้
อีหลี ช่วงแรกๆมันเป็นช่วงโปรโมชั่นตัว
ลูกโดดเนี่ย
เนื้อลูกโดดได้มึงน่ะดู
โอ้โปรโมชั่นไอสิบสี่ปีแล้วน้องเลย
โอ้ยหนูสองปี
ก็บ่ค่อยเผ็ดปานใด เผ็ด โอ้บ่เผ็ดบ่เผ็ดบ่เผ็ด
ยังรวยนิดหน่อยค่ะ
บัว
นากินแค่กุ้งเหรอ เอาลูกโดดหน่อย
แต่ปาก พระมานดับ
อืม ด้วย
แต่ไป
น้ำก็บ่มีบัดนี้ตายแล้วน้ำบ่ไหล
แอร์อยู่เฮี้ยงกับบ่เห็นแม่มั้ง
ตาย
คือทรมานเถอะเป็นพวกที่ทรมานแห้ง
เพื่อ
มา
แม่นเมียแกล้งบ่ปะ
อ๋อ
เห็นว่าตึงๆว่าหันไว้จับให้
ปกติบ่กินเผ็ดเลยเนี่ย ปกติเป็นคนบ่กินเผ็ด
มาแม่มากก่อนแม่แม่มาก
เออ
บัว เอาบักพริกออก
อ๋อเอานี่
อืม
โอ้
โอ้
ตอนเมียบุญ
อืม
แม่งหลุด
กินไปตาย่านใช่ปะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวว่า
เผ็ด
โอ้ แกงแหละ
หาเนี่ยมันแกมัน
หายามาแก่เผ็ด
แกหวาน
แกบ้านโจก็ไปอีก
มันเป็นร่ม
เอากุ้งดิ
เอานี่ คนละตัว
สุดยอด
ถูกตาย ในบ้านก็จะตำเพชรเยอะด้วยป่ะเนี่ย
เผ็ดบาพูด
ป้า
อืม
อยู่แต่มันจับ
เดี๋ยวแต่ว่าคงแบบไม่บ่มีแบบนั้นบ่มีบวกน้ำปลา
ว้า
ชิมได้สักคำหนึ่งที่มาตักกุ้งสักครึ่ง
โอ้
อ่ะปอนอีกกุ้ง
โอ้ดีได้น้ำเขา
ขาแช่
สุดยอด โอ้แมลงขึ้นหลายน้ำแท้เลย
ร้ายบัวน่ะทั้งเหล่าขาวทั้งเหล่าขาว
โอเคครับผม น่าจะถึงแม่แกงแล้วโคตรเผ็ดเลย โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ Cham Chanel นะครับแล้วก็
ปีเตอร์มาร์คครับผม
แล้วก็
ฝากช่องไม้ครับผมสันขวานยักษ์
อืม
ลูกเต๋าสันขวานครับ
ลูกเต๋าสันขวานนะครับผมโอเคครับ เผ็ดแห้งพอกันไหมคลิปหน้าครับผม